ครับเราจะมาถามคำถามน้องนะครับชื่อจื
เสือค่ะ
แปลเป็นภาษาไทยถูกต้องครับน้องซี
อี ไก่
ถูกต้องครับมาเลือกกล่องมาเลือกกล่อง
มันง่ายไปไหม หนูเอาอันนี้หนูกล่องนี้กันกล่องนี้กันเหลืองสี
กล่องกลางอ่ะกล่องกลาง
เอา ไม่เอากล่องนี้
โอเคไม่ต้อง อ่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราขอมา เรามาแอบถามคำถามเฮียกันค่ะ
เอาไหนเอาไหน
หมา เฮีย
หมา
1 2 3 4 5 6ถูกต้องค่ะ 1 2 3
ม้า มา เดี๋ยวไปเลือกอะไรง่ายๆอีซันเลือกอย่างนี้ง่ายๆอ่ะ มา หยิบกล่องดูเองขึ้นมา3 2 1เริ่มแกะได้ตอนนี้เพนเพนนะครับตอบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาแกะไอ้เพนเพนเลย
อ่ะเอาอันไหน
เพนเพนเอากล่องไหนครับกล่องไหน
เอากล่องไหน จิ้มเลยจิ้มเอามือจิ้มเลย
จิ้ม กล่องไหนกล่องนี้ใช่ไหมมา1 2 3
เพนเพนนะคะเกิดปีเสือ
ปี
ดูกันว่ามันจะได้เสือ มันจะได้เสืออันนี้ไหมเพราะว่ามันเกิดปีเสือซีเกิดปีอะไรคะ ปีไก่เนาะ พี่ซันเกิดปีม้าส่วนหนูเกิดปีลิง อะไรนะเดี๋ยวเปิดดีเปิดพร้อมกันดี
เปิดพร้อมกันตอนนี้เราได้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไร
แล้วมาลุ้นกันว่า ได้
แกะมาแกะ
ไม่ดูการ์ดนะ เท้า
เอาทายกันสิคะว่าตัวเองได้อะไร
เดานะหัวแข็งไม่รู้อ่ะ อยากได้ลิงเพราะตัวเองเกิดปีลิง
อ้าวแข็ง
อะไรเนี่ยทำไมตอนแกะของจุ๊บน้องเป็นอย่างนี้
ตัวนี้ นี่ออกมาแล้ว
เด็กคนนี้พอแกะอะไรเขาจะกรี๊ด
ไปค่ะแกะให้มา1 2 3
อ้าว
หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
ขา
มา แกะเร็วแกะเร็ว
เอาไว้กัน
มาเพนเพนแกะของเพนเพนแล้วนะ นี่นะครับของเพนเพนนะครับ1 2 3
หมูใช่ไหมหมู
น่ารักไหม
น้องซีมีอะไรข้างบนไหมเพราะว่ามันคือตัวยูนิคอร์นที่เป็นตัว secret
เฮ้ยซันมี
เฮ้ยเดี๋ยว
ซันเหมือนมี
เท้าหรือเปล่า
เออเท้า
3 2 1น้องซีแกะเลยค่ะ
ให้เฮียแกะก่อน
ได้
นี่นิ่มๆไม่ค่อยมีหู
พี่ซานอยากได้ ตัวเนี้ย
ตัวอะไร
อยากได้มา
ม้าคือตัว
ตัวนี้
แต่ว่ามัน
เฮียอยากได้ม้านะคะ ส่วนหนูได้ลิงเลย
บอกว่าไม่มีไก่ ไอ้ไก่ ทุกคนแต่ว่าหนูมีตุ๊กตาไก่อยู่แล้วนะ มันชอบร้องว่าไก่กุ๊กกุ๊กไก่
น่ารักอะ
เอ้ยน้องหมา ไก่และหนู
สามสองหนึ่งแกะเลย แกะเลย แกะเลย
อย่าพึ่ง
เฮ้ยอย่าแอบ
จับจับก่อน จับจับก่อน จับจับก่อน
มีหูจิ๋วจิ๋วนิด
อ้าวเฮ้ยทิ้งเลย
ก็ต้องมีหูสิ
หูแบบจิ๋วแบบจิ๋วเลย
หยิบขึ้นมาครับ
สาม
สอง
หรือจะเป็นอันนี้หรือเปล่า
หนึ่ง
สามสองหนึ่งเย็บ
เอ้ยได้ตัวที่ฉันอยากได้ ตัวนี้ม้า
สลับกับเฮีย
ไม่ไม่เอา
หนูอยากได้ตัวนี้
เฮียตัวนี้
อยากได้ตัวนี้
มา ตอนนี้เราเหลืออีกสองกล่องนะครับ
จะเป็นของใคร เป่าโอน้อยออก ใครออก
ตอนนี้นะคะพวกเราได้ตุ๊กตากันมาทุกคนแล้ว
วันนี้เราได้ตุ๊กตา
ถ่ายคลิปนะคะ อันนี้เลือกอ่ะอีปูเลือกอันนี้ อันนี้ของอีเปิ้ล
สี่รอบ สี่รอบ
อีแกะละอีแกะ
หนึ่ง ของอีเปิ้ลคือของมาม่านะ หนึ่ง สอง สาม
ห้ามแอบมอง
One, two,
three เย้ อาจจะว่าราศีน้องซี
อันนี้ก็ตัวน้องมา
ของแถมท้ายคลิปอาม่า
น้องเลยอะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กดแชร์ กด subscribe
และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย